เตรียมพร้อมสู่บทบาทการเลื่อนตำแหน่งงานกับพนักงานบริษัทชิยุกะ โอเคครับ กลับมาอยู่กับ MJ กันต่อนะครับกับ Snowy Escape DLC และงานอาชีพใหม่ Salary Man ตอนนี้ครับเขามีเงิน 6,000 แล้วก็จ่ายค่าไฟไปเรียบร้อยแล้วครับ ผมรู้วิธีแล้วอ่ะ คือมันหยุดเสาร์อาทิตย์ไง เนี่ย
Royal
เห็นว่า
Bush.
ผมก็เลยไปทำไปตรงนี้เพิ่มเติมครับ เรียนรู้ skill งานเขียน ตอนนี้เข้าเลเวล 8 แล้วนะ อัดงานเขียนแบบสุดยอดอะทั้งวันทั้งคืนเลยไง ก็ได้เลเวล 8 แล้วก็ส่งหนังสือไปเรียบร้อยแล้ว เขาได้เงินรายวันประมาณ1,000ครับ ผมก็จ่ายค่าไฟรอบแรกได้แล้วนะ ประมาณ 5,000 มั้งถ้าจำไม่ผิดอะ เนี่ยเห็นปะเราต้องจ่ายค่าบ้านเราทั้งหมด 4,700 ครับ เพราะฉะนั้นต้องหาเงินรายวันนะให้ได้ 4,700 เพื่อจะเอาเงินที่เหลือเป็นเงินเก็บครับ ตอนนี้งานของเขาใกล้เลเวล 4 แล้ว งานนี้ถ้าเลเวล 5 ก็จะเปลี่ยนคลาสครับ เราจะเลือกได้อีก 2 สายนั่นเอง แล้วก็สายงานหน้าเราจะไปนั่งออฟฟิศแล้ว อยากเป็นสายงานหน้าแล้วอะตอนนี้ วันนี้เขาหยุดอยู่ไงครับ เพราะฉะนั้นเรามาเตรียมความพร้อมกันก่อน คือมันมี skill อันหนึ่งครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ ดีนะที่ point ชิยุกะเขาเยอะอะเพราะว่าเขาอยู่คอนโดใหญ่มาก่อนไงครับ แล้วเขาก็เป็นเหมือนกับช่างถ่ายภาพทำงานฟรีแลนซ์มาก่อน ก็เลยได้ skill ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะ เราสามารถ up skill ที่ผมต้องการได้อันหนึ่งครับ นั่นก็คืออันนี้นี่ ไอตัวเนี้ยจะทำให้การเลื่อนงานหรือสายงานของเราอะไวขึ้นครับ เพราะฉะนั้นผมจะเอาเลย 1 อัน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือไอโซเชียลตัวนี้ครับ Independent นั่นเอง โซเชียลเขาจะลดต่ำช้าลงนะ เพราะว่าตอนนี้ผมต้องการจะแก้ปัญหาเรื่องไอ้นั่นครับ ติดโซเชียลของเขาอ่ะ การไปปาร์ตี้ของเขา ผมแก้ได้ระดับหนึ่งแล้วครับ โดยการใส่พวกนี้นั่นเอง เนี่ยไอ้พวกเนี้ย เราก็จะเอาไอ้ตรงเนี้ยเพิ่มเข้าไปครับ เพิ่มออร่าให้กับเขา เขาจะได้ไม่เบื่อเวลาอยู่ที่บ้านไง ผมก็แก้ปัญหาตรงนี้ได้แล้ว เขาจะไม่ติดโซเชียลแล้วครับ ติดการเต้น ติดการไปปาร์ตี้อะไรอย่างนี้ ผมแก้ได้แล้วนะ แล้วก็เงินของเขารายวันตอนนี้เริ่มมีแล้วเนาะ ผมอยากทำข้างบนไง part หน้าครับ ผมจะมาทำชั้น2สักทีเนาะ ดูดิ ชั้น2อย่างโล่งเลยอะผมว่าจะทำให้เป็นห้องหนังสือใหญ่ๆเลยครับ แล้วก็ทำระเบียงสวยๆ ตัดมุมให้มันดูสวยๆหน่อยนะ ก็จะเป็น part หน้า ขอให้เขา up level สายงานก่อนตอนนี้ สัก4เนาะ ใน part นี้ครับ วันนี้ได้พักผ่อนอยู่ใช่ไหมหนูฮะ อันนี้ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วทำบีฟ แล้วก็การเขียนหนังสือถึงไหนแล้วเนี่ย ชึบ อ่ะฮะ นี่ไง ผมจะให้เขาเขียนเป็น science fiction ไปเลยครับ เป็นนิยายวิทยาศาสตร์ทำนองนี้น่าจะดี เห็นป่ะ แล้วผมก็แก้เรื่องนี้ได้แล้วครับ เขาจะติด inspire ตลอด แล้วก็ไอตัวนี้ก็คือค่าของบ้านผมนั่นเอง Home Studio จะทำให้งานเขียนทำนองนี้มันจะไวขึ้นครับ เขาจะติดเหมือนกับค่ายตรงนี้เห็นป่ะ จะเปล่งประกายเข้าฌานไง เวลาเขียนหนังสืออ่ะ ไอค่าต่างๆจะลดช้าลงครับ โอเค ขอเขียนหนังสือสักเล่มหนึ่งละกัน Chronicle of Life แจ่ม ฮะ ผมจะตั้งชื่อตามที่เขาตั้งมานั่นแหละ น่าจะดีเนาะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปตั้งชื่อใหม่ๆไง แล้วก็ปณิธานของเขาก็เป็นประมาณนี้แล้วครับ ตอนแรกมันเป็นตัวนี้นะ ปณิธานของเขาอะ
Aha.
น่าจะเป็นเหมือนกับไอ้นี่อ่ะ นี่ไอ้ตรงเนี้ย ระดับ3แล้ว เพราะว่าผมไปแต่งคอนโดเขาอะอย่างใหญ่เลยไง ไอ้ตรงเนี้ยก็เลยได้ระดับนี้เลย ผมก็เลยมี point ในการ up ไปแล้ว แต่ตอนนี้เราจะเป็นงานเขียนแล้วครับ ผมรู้ step เขาแล้วว่าจะไปเล่นแนวไหนดีนะ เอ้าเดี๋ยวนะ บ้านไม่ได้ทำความสะอาดเลยเนี่ย ทำงานเก็บเงินอย่างเดียวครับ จ่ายค่าไฟรอบแรกอ่ะ ไอ้ 4,800 อ่ะ ผมจำได้เลย จาก part ที่แล้วอ่ะ แล้วก็เริ่มมีเงินเก็บแล้วครับ จากงานเขียนหนังสือ เรื่อยๆมาไง 2 วันก็ทำได้แล้ว ถ้าขยันขยันเขียนหนังสือนะ เอา skill level อ่ะ เพราะจากเดิมไอ้งานตัวเนี้ยมันใช้งานเขียนอยู่แล้วไงครับ เราก็ต่อยอดงานเขียนขึ้นไปทำนองนี้ หรือจะ logic แต่ไอ้ logic อ่ะ ผมว่ามันไม่สามารถทำเงินได้นะ ส่วนมากก็คือจะไปเล่นไอ้เนี่ยแหละครับ เล่นหมากรุกทำนองเนี้ย ซึ่งผมว่ามันทำเงินไม่ได้ไง เราก็ต่อยอดจากงานเขียนเอาเนี่ยแหละ น่าจะดี เดี๋ยวเลเวล5ครับ มันจะมีเลือกสายงาน เดี๋ยวผมจะพามาดูอีกทีนะ เพราะมันจะต่อยอดได้อีกสายหนึ่งครับ ซึ่งโคตรดีอ่ะ จะทำเงินแบบเยอะๆให้ดูเลยครับ สำหรับหนูชิยุกะนะ โอเค ตอนนี้เขาเขียนหนังสือก่อนดีกว่า ดู ห้องเขียนหนังสือเป็นห้องนอนน่ะ น่าสงสารหนูมาก เดี๋ยว part หน้าผมไปแต่งห้องข้างบนให้เขาครับ ห้องเขียนสวยๆเนาะ น่าจะดีอ่ะ แล้วก็ห้องนอนแยกทำนองนี้ไง เพราะผมต้องการระเบียงครับ ตอนนี้มันไม่มีระเบียงเลย บ้านของผมอะ มันก็เลยดูไม่ค่อยสวยครับ ที่จริงอะแปลนบ้านหลังนี้มันต้อง3ชั้นนะ ขึ้นไปข้างบน เฮ้ยเดี๋ยวนะ อะไรมันตกอยู่ข้างบนหลังคาวะนะ ดู เก็บมาขายดินายรออะไร ต้องการเงินอย่างแรงเลยตอนนี้ เอาขายไม่ได้ด้วยวะ ส่งไปได้อย่างเดียวเหรอ แต่ขายไม่ได้อย่างนี้ หลังคาเป็นสีดำเลยนะนาย สุดเศร้า ดู อะไรมาตกอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้เนี่ย ชั้น2ก็แบบโอ้โห ไม่มีอะไรเลยเนาะ โคตรเซ็งอะ จาก 5,000 ตอนนี้เราก็เก็บเงินไปเรื่อยๆก่อนครับ จ่ายค่าไฟไปรอบนึงเหลือ0แล้วก็เริ่มเก็บมาได้แล้วชิยุกะเขานะ โอเค เขียนหนังสือเล่มนี้ก่อนครับ เดี๋ยวจะส่งไปให้สำนักพิมพ์ คือการเขียนหนังสืออ่ะมันได้ค่าตัวนี้ด้วยนะ เนี่ย ค่า fame ตัวเนี้ย ผมก็ใช้ step up ประมาณนี้ครับ เพื่อจะทำให้ค่าสายงานเราอ่ะขึ้นได้ไวขึ้นไง แล้วก็ fame ขึ้นไวขึ้น เพราะว่าตรงเนี้ยมันมีผลกับสายงานเหมือนกันนะ โอเค อันอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มนะ ไลฟ์สไตล์ก็เหมือนเดิม นี่ไง เริ่มมาแล้ว เราก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆแหละครับ เดี๋ยวค่าไลฟ์สไตล์พวกนี้มันก็มาเองกันแหละ ตามวิถีชีวิตของเรา ถ้าเราทำ routine ได้ประมาณนี้ มันก็จะอัปโหลดให้เรา auto เลยนะ ชิยุกะเขาจะเป็นอันนี้ครับ ที่ขึ้นมาอันแรกเลย ผู้เสพติดสายงานเห็นปะก็จะเป็นอันเนี้ยทำงานแบบหนักหน่วงเลยนะ ชิยุกะ เพื่อหาเงินไง โอเคไป เราก็ทำหนังสือเล่มนี้เสร็จก่อนครับ เดี๋ยวส่งสำนักพิมพ์กัน
Uh-huh.
จะได้ทันพรุ่งนี้10 โมงไง ได้เงินเพิ่มด้วย
Ah.
เฮ้ เห็นด้วยหนูอะ
<laughs>
และดู
Febene.
แต่งชุดนอนอยู่เนี่ย มันใช่ไหมเนี่ย ไม่อาบน้ำกันเลยทีเดียว ตื่นมาเขียนหนังสือกินข้าว แค่นี้ครับ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย skill ถึง8 ไง
Huh.
อย่างไวอะ สุดยอดเลยทีเดียวอะ
Hmm.
โอเค เลเวล 9 เรียบร้อยครับ ใกล้ 10 แล้วแป๊บเดียวเท่านั้นเห็นป่ะ เขาเรียนรู้งานได้ไวมากเลยนะ ชิยุกะ แล้วก็ตอนนี้ครับ โซเชียลต่ำแล้ว
Mm.
แต่ทำเรื่องนี้เสร็จพอแล้วครับ ผมจะคุยกับหนูพุดดิ้ง ที่ใกล้จะเป็นเพื่อนกันแล้วนะ กลับมาปกติ นี่ไงไลฟ์สไตล์ขึ้นแล้วเห็นป่ะ ไปดูก่อน ตอนนี้ไอตัวนี้ activate แล้วครับ ก็แสดงว่าตัวนี้เปิดใช้งานแล้ว เราจะติดเอฟเฟกต์ของไลฟ์สไตล์ตัวนี้นะ อันนี้จะเป็นการแบบอยู่บ้านตลอดนะ ก็เลยติดตัวนี้ครับ Benefit Indoor Activity อ่ะจะเพิ่มมากขึ้น แต่มันจะไปลดสายงานเกี่ยวกับ Outdoor ครับ ซึ่งไอตัวนี้ไม่ดีเนาะ แต่ผมมีแค่ 3 อันเองอ่ะ เราต้องรอให้ตัวนี้มัน activate ครับ เราถึงจะสามารถเอา Lifestyle Effect ตัวนี้ได้ การงานเราอ่ะจะเพิ่มไวขึ้นไง ผมอยู่แต่บ้านไง ก็เลยติดตัวนี้อ่ะโคตรเซ็งอ่ะ แต่ไออาชีพของเรามันไม่ใช่ outdoor ป่ะ น่าจะเป็น indoor ครับ เขาทำงานบริษัทไง แต่ลองดูก่อนละกัน ว่ามันช้าลงหรือเปล่าอ่ะ ตอนนี้ใกล้4แล้วเห็นปะ รอดูวันพรุ่งนี้ครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ โอเค ไอเรื่องระบบไลฟ์สไตล์ก็ดีเหมือนกันนะ มันทำให้เกมลึกขึ้นครับ แล้วก็แบบดูดีมากขึ้นทำนองนี้ อ๋อ นี่ submit book เหรอ อันนี้จะเหมือนได้เงินมากปะได้เงินแบบโคตรสูง โอเค เอานี้แล้วกัน ผมอยากได้รายวันน่ะ มันน่าจะดีครับ ถ้ามันแบบได้ครั้งเดียวอ่ะ ผมว่าไม่คุ้มเนาะทำทั้งวันเลยไง เอ้า มี festival เหรอ ไม่รู้เรื่องเลยครับ อยู่แต่บ้านเนี่ยหนูชิยุกะ โอเค แล้วก็คุยกับพุทธดีดู ดิ้นอยู่เนี่ย ใช่ไหมนะหนูอะดิ้นทั้งวันทั้งคืนเลย จะกินข้าวก็ต้องดิ้นอะไรอย่างนี้ ทั้งวันเลยครับ แล้วก็ทำความสะอาดบ้าน พร้อมทำงานพรุ่งนี้กัน
Wabarani Zimze,
เตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วผมอะ
Bayumi, Jaspa Xine.
พูดเลย อัพแน่นอนครับพรุ่งนี้เดี๋ยวรอดูนะ
Unyab.
แล้วอัพ skill ไปแล้วด้วยเนาะ perk point อะ
Kipuna.
ดูว่ามันจะได้เรื่องจริงหรือเปล่านะ
Bifala Narble,
ตอนนี้มัน6
Vinvet.
โมงแล้วโอเครีบอาบน้ำก่อน จะได้ทำงานแบบ
Sensibi Kiniku.
ตื่น ตี 5 เหมือนเดิม
Warspa, Thara.
เพราะผมให้เหมือนกับชิยุกะเขาทำ
Bifala Narble,
routine ประมาณนี้ครับ
Vinvet.
เขาจะตื่นปุ๊บทำงานได้เลยอย่างนี้
Snubara, Dubna Timfi,
ทำอย่างเงี้ยครับแป๊บๆก็อัพแล้วระดับ 4อะ
Watamini Cha. Wabarani Zimze, Bayumi, Jaspa Xin.
อยากให้มันขึ้นมาไอ้นั่นน่ะเนาะสีเขียวอะ
Bifala Narble, Vinvet,
ดูดิ
Yibs.
หนูพุดดิ้งยังเป็นสีแดงอยู่เลยอะ
Snubara, Dubna Timfi,
เขาไปเกลียดกันตอนไหนเพราะผมไม่เข้าใจเลย
Watamini Cha. Bifala Narble,
ตอนแรกยังแบบเที่ยวเขากันอยู่เลยเนาะ
Vinvet.
หรือเป็นคนละคนกันวะอันนี้ผมจำไม่ได้แล้วอะครับ แต่ชิยุกะก็คือคนเนี้ยจะมี2ชิยุกะครับชิยุกะกับชิซุกะนะ ผมก็จำไม่ได้ว่าคนไหนที่ไปเที่ยวกับพุดดิ้งอะ เพราะเขามี2คนครับผมดันไปตั้งชื่อซ้ำสุดเซ็งเลย โอเคทำความสะอาดบ้านสักที หลังจากที่แบบไอ้นี่นะทำงานอย่างหนักหน่วง ทั้งเสาร์อาทิตย์ไม่ได้หยุดด้วยนะ
Huh.
ได้เวลาทำความสะอาดบ้านสักทีหนึ่ง กว่าจะได้หยุดพักผ่อน
Huh.
หาเงินได้แล้วไงครับสบายแล้ว
Huh.
โอเคสะอาดเลยทีเดียวสุดยอดเดี๋ยวห้องครัวก็น่าจะขยายไปแหละครับเพราะผมจะทำบันไดตรงนี้ขึ้นไปชั้น2ไง นอกบ้านอ่ะก็น่าจะเป็นห้องครัวแบบเปิดโล่งโปร่งสบายทำนองนี้เพราะผมทำแปลนไว้หมดแล้วครับมันแบบคอมพลีทแล้วอะที่เหลือคือตกแต่งเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เพชรว่ะเดี๋ยวเก็บได้ไหม อ๋อเป็นเกรดแรอันนี้ได้155 125เก็บไว้ก่อนแล้วกันครับตอนนี้เขายังมีเงินอยู่อะค่าไฟยังไม่มานะ เราก็เก็บไอ้พวกนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวขัดสนจริงๆก็เอาพวกนี้ไปขายน่าจะดีโคตรเลยทีเดียว หอมนอนตอนนี้ทุ่มหนึ่ง ให้ใครเขาคุยกับหนูพุดดิ้งอีกสักรอบแล้วกันครับ ชึบ น้ำมันพังใช่ไหมน่ะนั่นไง เซ็งโคตร
Halabriv.
มีเพชรไปเลยครับเงินมีอย่าไปกลัว
<laughs> Yibs.
คุยสัก 2รอบแล้วกันเพื่อความแจ่มชึบ
Wixana Zarspa. Usana Pandole.
แล้วก็โซเชียลเต็มพอด
Snubara.
ี
Dubna Timfi.
เดี๋ยวข้าวตื่นมากินพรุ่งนี้ ครับ
Watamini Cha.
มันจะได้อยู่ทั้งวันได้ไง
Unyab.
งานเขาหนักอะ่ะ
<laughs> Kipuna.
โอเคดูทีวีก่อน แล้วก็พร้อมนอน
Ah. Brihe Gane Benu.
ผมจะให้ชิวกะเขานอนประมาณ2
Nilsy.
ทุ่ม 3 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยแหละครับ
Wabarani Zimze. Bayumi. Jaspa Xin.
เลทสุดก็คือเที่ยงคืนน่ะเขาจะตื่นทัน6 โมงพอดีหรือตี 5อะไรอย่างเงี้ย
Reginu.
มันกำลังดีครับ
Ah.
แล้วคุยใน ห้องน้ำหนูอะ
Brihe Gane Benu. Nilsy.
ออกมาคุยข้างนอกไม่ได้เหรอดู ใช่ไหมเนี่ย
Yadibu.
ห้องน้ำก็ไม่มีอะไรเลยเนาะเล็กเล็ก เดี๋ยวค่อยทำใหม่ครับเซนซีดีคีดีคิวอีก
Sensidi Kiniku. Swartsa Gathara.
โอเค
Bifala Narble.
ไกลแล้วอีกหน่อยเดียว
Vinvet.
ผมจะเอาสีเขียวเป็นเฟนกับ หนูพุดดิ้งให้ได้เลยนะ
Lushi Fwasa. Dali Prubara.
สำหรับชิยุกะ
Seneke Belindi.
ง่วงนอนแล้วเนี่ยตอนนี้
Snubara. Dubna Timfi.
ให้เขาดูทีวีให้ เรียบร้อยก่อนครับแล้วก็นอนตื่นมาพรุ่งนี้
Watamini Cha. Halabriv.
ไปทำงานอัพเวลกันดีกว่า อันนี้ไม่ต้องเป็นสายงานไอ้นั่นเลยนะครับเนี่ย part time level สูงสุดอะถึงได้ เราน่าจะเล่นไปถึงระดับหนึ่งแล้วเนาะเอาไม่ดูแล้วเหรอหนูอะ โอเคเขานอนแล้วครับ งั้นเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับผม พร้อมทำงาน ตี 2:52ตื่นเป็นเวลาเลย ผมคิดถึงตอนที่ผมทำงานไอ้นี่เลยอะทำงานประจำอย่างเงี้ยแหละ ก็ต้องตื่นก็ต้องนอนเวลาเนี้ยกลับบ้านมาก็ไม่มีเวลาทำอะไรแล้วครับ ต้องนอนเลยไงเพราะมันเหนื่อยอะแล้วก็ต้องตื่นเช้าปุ๊บออกไปทำงานอย่างเงี้ยมันก็เป็นกิจวัตรรูทีนเหมือนเดิมไงคิดถึงตอนนั้นเลยฮะ ตอนทำงานแบบบริษัทใหม่ๆอะ ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วไงตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์สบาย แต่ผมจะทำให้ชิยุกะเขาเป็นฟรีแลนซ์เหมือนกันน่าจะแจ่ม จึ๊บ 4,751 ใช่ไหมผมได้ Tech Break มาตัวเนี้ยแต่มันมีอันนึงนะครับมันจะมี skill ตัวหนึ่งอะที่เราสามารถทำได้นะ จะลดเหมือนกับค่าไอ้นี่เราลงอะค่าไฟอะ นี่ไงครับไอตัวเนี้ยจะลดบิลเราลงได้นะแต่ผมพอยไม่พอและอัพไม่ได้สุดเซ็ง ไม่เป็นไร 2,000 เขาน่าจะหาได้ครับเดี๋ยวรอ 10 โมงวันนี้ว่าเขาได้เงินเท่าไหร่นะ ทำงานในอีก 6 ชั่วโมงโอ้โหสบาย กินข้าวได้เชิล ไม่ต้องรีบกินข้าวนะ แล้วก็ดูทีวีหนังได้เรื่องหนึ่งเลยทีเดียว มันน่าจะมีแบบหนังไซไฟอะไรอย่างนี้เนาะ เขาจะได้หา inspire ในการเขียนหนังสือได้ไงไม่มีอะ ดูข่าวแล้วกันข่าวยามเช้า กินข้าวก่อนแล้วดูห้องครัวหนูดิ ใส่เสื้อนอนทั้ง part เลยเนี่ยหนูอะใช่ไหมเนี่ย โอเคไปนั่งกินข้าวตรงนั้นครับ ทางมันเล็กไปหน่อยเนาะแต่ผมว่าอย่างเงี้ยมันสวยแล้วแหละทางเดินช่องหนึ่งอะเขาอยู่คนเดียวไง เฮ้กินตะเกียบด้วยนะกินได้อะสลัดใช้ตะเกียบด้วยนะ กินยังไงวะเนี่ย ดูไงก็กินไม่ได้นะ ดูข่าวยามเช้า ทีวีมันใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยทีเดียว ดูดิ ใหญ่กว่าไอ้ข้างบนหัวเขาอีกอะโอเค พร้อมพร้อมวันนี้ผมพร้อมมาก พร้อมจะอัพสายงานของเรานะอีก5 ชั่วโมงครับ ฝนมันตกทุกวันเลยนะ เพราะตอนนี้มันเข้าไอ้นี่แล้วครับนี่ไง เข้าหน้าฟอร์แล้ว เหมือนที่ผมบอกแหละที่เนี่ยมันไม่มีฤดูกาลครับ ถ้าเป็นฤดูหนาวอย่างเงี้ยจะไม่มีหิมะตก เราจะมีแต่หน้าฝนทำนองนี้ครับซึ่งโคตรดีอะ feel อย่างเงี้ยแหละผมโคตรชอบเลยแจ่มสุดๆไม่มีหิมะมากวนใจเราไงอยู่ที่นี่ได้เพลินๆเลยครับถ้าคนที่ชอบแบบสายฝนอะไรอย่างนี้ ตื่นมาเจอฝนตก แล้วก็มาอยู่ที่นี่ได้ครับ เพราะมันไม่มีหิมะมาปกคลุมเนาะ แจ่มๆกี่ชั่วโมงเนี่ย5 ชั่วโมงโอเค เขียนหนังสือได้เล่มหนึ่งป่ะเนี่ยหนูอะ เขา skill เท่าไหร่แล้วนะ น่าจะ9แล้วครับใกล้10แล้วเนี่ยแป๊บเดียวเองอะอาทิตย์เดียวเนาะ อย่างไวอะ สุดยอดเลยทีเดียว โอเคเขียนหนังสือไว้ก่อนก็ได้ครับ เอาเป็นไอ้นั่นละกัน short story สักเรื่องหนึ่งเนาะเชบ เพราะเขาจะทำงานได้ไวครับถ้าเป็น short story อะ ถ้าเป็นเรื่องยาวจะเขียนนานทำนองเนี้ย
Mm.
ดู กินข้าวนานอีกหนูอะ ดูทีวีอยู่ไง งำ เอาสุดท้าย
Bah!
โอ้โหเดอเก่งตะเกียบแล้วอะสุดยอดมากหนูอะ
Flazzle.
อย่าทิ้งขว้างนะ เก็บก่อนด้วย ก่อนไปทำงานอะ ตอนแรกเขาเหมือนกับไอ้นี่นะเป็นเหมือนกับคนรักบ้านตอนหลังไม่แล้วไง ผมให้เขาทำงานอย่างเดียวอะเขาก็เลยไม่ค่อยดูแลบ้านแล้วโอเค In simple route อ่ะฮะ เรื่องสั้นเรื่องสั้นเทะ ตี 5แล้วครับ ผมว่าเขาตื่นไวไปหน่อยเนาะ ต้องตื่นสักประมาณแบบไอเนี่ยตี
Ah.
5เนี่ยแหละ กำลังดีไง ตื่นมาปุ๊บกินข้าวออกไปทำงานเลย อันนี้เขาเข้าฌานอยู่ครับ ถ้าคนที่เขียนหนังสือจะเข้าใจนะการเข้าฌานอะ
Aha.
ไอตรงนี้มันจะลดช้าลงแล้วเราจะอยู่กับตรงนี้ได้นานขึ้นครับ เห็นป่ะ การเข้าฌาน มันก็คืออันนี้แหละเนาะ มันน่าจะเป็น buff ไอ home studio ทำนองเนี้ย
Ha.
กับไอตรงเนี้ยแหละ inspire อะ ช่วยๆกันดันไง ให้ติดไอตรงนี้ ติดฌานในตัวของเขานะ เปล่งประกายเลยทีเดียวอะ
Ha.
มันจะขึ้นไวขึ้นด้วยครับ skill ของเราอะความรู้สึกผมนะ โอเคพร้อมไปทำงานครับ วันนี้ดูว่าจะ up หรือเปล่า ขอให้ up จะได้ระดับ
Mm-hmm.
4 ไปนั่งออฟฟิศสักทีเนี่ย สายงานระดับหน้าก็คือออฟฟิศโดเยนครับ นี่ไง เราจะได้นั่งออฟฟิศแล้วนะแจมๆ
Ah. Ah.
จากเป็นเหมือนกับไอ้นี่นะ
Uh-huh. Huh.
พนักงานคอยปริ้นเอกสาร อยู่เนิ่นนานในที่สุด แล้วก็เป็นออฟฟิศแบบ 100% แล้วคราวนี้ สุดยอดอะ โอเคครับ up พอดีเลย สุดยอดเงิน 9,000 ขาดพันเดียวอะเดี๋ยวนะ โอ้โห ฟันเขาต่ำเขาทำโอทีครับ ผมอยากให้เขา up เลยอะก็เลยทำแบบไอ้นั่นไปเลยครับ เต็มเวลาทำนองเนี้ย ในที่สุดก็เป็นพนักงานออฟฟิศแล้ว สุดยอด ระดับหน้าก็จะเลื่อนคลาสสายงานแล้วครับ สามารถเลือกได้2สายก็คือสาย Data กับสายเช็คบัญชีทำนองเนี้ย ซึ่งผมจะไปเป็นสาย Data ครับ ดูแลข้อมูลภายในบริษัทอ่ะ น่าจะดีเนาะ แล้วก็หนังสือเดี๋ยวนะ เขาเสร็จหนังสือพอดีอ่ะ โอ้โห แล้วบินมาแล้วใช่ไหมเนี่ย จ่ายไปดี โอ้โห 4,700 สุดเซ็ง โอเค ผมไปนี่ก่อนครับ โอ้โห สีทองเลยว่ะ เป็นงาน master อะ แล้วก็ตอนนี้ครับ achievement ของเขานี่ไง ปณิธานระดับ 2 เรียบร้อย สุดยอดเลยทีเดียว โอเค วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับงานระดับ 4 ของเขา แต่ผมไปเก็บตังค์10,000ก่อน แล้วเดี๋ยว part หน้าเราจะมาแต่งข้างบนนี้กัน นี่ไง เราจะมีห้องทำงานส่วนตัวของเขาครับ ใน part หน้านะ 10,000อ่ะ น่าจะพอสำหรับผมอ่ะ ความรู้สึกนะ เพราะมันไม่มีอะไรต้องทำมากครับ เดี๋ยว part หน้าผมจะพามาดูกัน วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ง่วงนอนแล้วหนูอะ2 ดาวโอ้ยถ้ามันรุ่งมันก็แบบรุ่งโคตรๆเนาะ โอเค 4,700 จ่ายไปเลยครับ บิลค่าบ้านเนี่ย แล้วก็อาบน้ำพร้อมนอน เจอกัน part หน้า ชีวิตของหนูชิยุกะเริ่มรุ่งแล้วตอนนี้ วันนี้ ไปแล้วครับผม ดันอาบน้ำ privacy อยู่ไงดูไม่ได้ ลาไปกับจักรยานคู่ใจเขาแล้วกัน ไม่ได้ขี่เลยจักรยานเขาอะ สุดเศร้าเลยทีเดียว